สวัสดีครับกลุ่มผมก็เป็นการนำเสนอUltrasonic Sensor นะครับ เป็นเซนเซอร์ robot นะครับผมนาย Chacrit Kanprom เลขทะเบียน 55106100198 ครับ
และผมนายวิสรุตอินสอนนะครับ เลขทะเบียน 5510610248 ครับ ครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของตัว Ultrasonic Sensor นะครับ ซึ่งเราจะใช้รุ่น HC-SR04 นะครับ วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนี้ก็คือ ใช้วัดระยะทางโดยไม่ต้องมีการสัมผัสกับพื้นผิวของวัตถุที่ต้องการนะครับ อย่างเช่น เราจะวัดท่อน้ำนะครับ ความลึกของท่อน้ำที่เรามองไม่เห็นนะครับ เราไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่นี่เราต้องใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพื่อศึกษาการใช้งานของ Arduino ร่วมกับเซ็นเซอร์นะครับ หลักการทำงานของตัว Ultrasonic Sensor คร่าวๆก็คือ จะมีตัวที่ปล่อยคลื่นเสียงประมาณ 40 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ไปกระทบที่ตัววัตถุที่เราต้องการจะวัด แล้วก็คลื่นเสียงก็จะสะท้อนกลับมาเข้าที่ตัวรับนะครับ โดยมุมที่ปล่อยเนี่ยจะเป็นมุมประมาณ 15 องศาครับ ระยะที่วัดได้ก็จะประมาณ 2 เซนติเมตรถึง 4 เมตรครับผม แล้วก็ตัว Ultrasonic Sensor เนี่ยจะมี 4 ขาก็คือมีขาแรกต่อเข้ากับแหล่งจ่าย แล้วก็ขาที่ 2 เป็นขากาวนะครับ แล้วก็จะเป็นขา trig ซึ่งก็คือตัวที่ปล่อยคลื่นเสียงนะครับ แล้วก็ขาสุดท้ายก็คือขา Echo ก็คือตัวที่รับคลื่นเสียงที่สะท้อนกลับเข้ามาจากพื้นผิววัตถุนะครับ โดยการทำงานของวงจรนะครับ เราก็จะขออธิบายในโปรแกรมขั้นตอนต่อไปนะครับผม ก็หลักการทำงานก็คือคร่าวๆนะครับ ก็อย่างเช่นใช้วัดระยะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ที่อยู่ท้ายรถยนต์นะครับ ที่เวลาถอยรถยนต์แล้วแบบมันจะเตือนเวลาที่แบบเข้าใกล้กับสิ่งกีดขวางนะครับ
ครับต่อไปก็เดี๋ยวไปดูการทำงานการเขียนโค้ดเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็เชื่อมบอร์ด Arduino เข้ากับคอมนะครับ แล้วก็ไปเช็ค พอร์ตนะครับว่าต่ออยู่ที่ COM ไหนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น เราใช้ Arduino Mega 2560 นะครับต่ออยู่ที่ COM 7แล้วก็เขียนโค้ดขึ้นมานะครับ โดยฝั่ง โดยบรรทัดแรกช่วงแรกก็เป็นdefine echo ขา 2 แล้วก็ขา trig ขา 3 นะครับ แล้วก็มี void serial begin ก็คือ ตรงนี้ก็คือเป็นค่าของบอร์ด Arduino นะครับ ในส่วนของ void setup เนี่ยจะวนแค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ void loop ก็จะ วนการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี trig pin เป็น high low นะครับส่งค่าแบบ ส่งไป ส่งตัดไปเรื่อยนะครับเพื่อจะรับค่าแล้วก็เอามาแปลงเป็น serial port แล้วก็แสดงผลออกมานะครับ นี่ครับเป็น serial แล้ว ก็ปริ้นออกมา ทีนี้เราก็ มาเช็ค serial port COM 7โอเค แล้วก็ Arduino ที่ใช้ก็คือ Mega 2560 นะครับหลังจากนั้นก็ทำการ burn Arduino นะครับ burn เรียบร้อยแล้วเราก็เปิดLabVIEW ขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ block diagram นะครับ ก็ ใส่พอร์ต COM 7 ไป ตัวที่เราเลือกใช้เป็น VESA Serial นะครับเพื่ออ่านค่าจากบอร์ด Arduino นะครับ พอตัวนี้ก็เป็น VESA เพื่อ read ค่า พอ read มาเนี่ยจะเป็น array นะครับต้องconvert ด้วยกล่องตัวนี้ก่อน พอกล่องตัวนี้เปลี่ยนข้อมูลแล้วเราก็สามารถแสดงข้อมูลออกไป ในรูปแบบของหลอดไฟ LED นะครับ ในรูปแบบของ numeric ที่เป็นตัวเลขแล้วก็ในรูปแบบของ waveform ซึ่งเป็นกราฟ แล้วก็มา ใส่ while loop เพื่อเป็นการทำงานแบบวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ ตัวปิดของมันก็จะเป็น VESA เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ output นะครับก็จะมีกราฟ ที่ได้บอกไว้นะครับมีกราฟ มีหลอดไฟ LED ถ้าเกิดมากกว่า5เซนติเมตรหลอดไฟ LED ตัวนี้ก็จะติดนะครับ10เซนติเมตร15 20 25 30นะครับ อันนี้ก็เป็น output ที่แสดง numeric ที่เป็นตัวเลขระยะทางออกมา ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม stop นะครับของ output แล้วก็กราฟ เดี๋ยวต่อไปเราจะรันโปรแกรม LabVIEW ให้ดูการทำงานของการวัดระยะทางโดยใช้ เซนเซอร์ HC-SR04 นะครับ เดี๋ยวลองดูเลยครับ พอรันแล้วนะครับ เอามือเป็นตัว เป็นระยะห่างของระหว่างเซนเซอร์กับมือนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าระยะทางที่ขึ้นมานี่ก็ระยะก็ประมาณ10เซนนะครับ14 15เซน ไกลๆเนี่ยครับ อ๋อเบี้ยวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ Output ก็จะมีทั้งหลอดไฟ LED มี Numeric แล้วก็มีกราฟนะครับ แสดงออกมาให้ดู 3 รูปแบบด้วยกัน ก็เซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถประยุกต์การทำงานเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังในรถยนต์นะครับ เช่นแบบถอยไป ใกล้ระยะ ใกล้วัตถุแล้วก็จะมีเสียงเตือนออกมานะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ประยุกต์การทำงานได้นะครับ ก็ในส่วนของโปรแกรมก็สามารถ ในส่วน block diagram เนี่ยครับสามารถเพิ่มเติม ลูกเล่นได้นะครับ โดยแล้วแต่ผู้ใช้เลยนะครับ ว่าผู้ใช้ต้องการให้ output แสดงออกมา ในรูปแบบไหน ก็เลือกกันดูครับ มีหลายแบบ นี่ครับ มีทั้งเป็น numeric มีทั้งเป็นกราฟ มีทั้งเป็น boolean นะครับ ครับสำหรับกลุ่ม เซนเซอร์ robot โดยใช้ HC-SR04 เป็นตัววัด ก็ ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ